เขินแห้ง
ทำไมอ่ะ
ขนมจีบ
<laughs>
อายอาย วะ
ทำไมอ่ะ
ขนมจีบ ไปมาถึงแล้วตัวบิดอยู่นี่
โทบิดอยู่คุณแม่บอกอีหยังวะ
ขนมจีบ อีหยังวะคุณแบบขายยังไงคะ
8 ลูก 20 บาท
เอา40 บาทค่ะ
เอา40 บาท
โอ้โหเอาร้อนๆเลย
อุ้ยนี่
กินแล้วเขินเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ขนมจีบไงเอ๊ะ ใครอยากโดนจีบต้องมาที่นี่ค่ะขนมจีบ
เออ
แถมด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากครับคุณแม่
คุณแม่ใจดีมาก
นี่เป็นร้านรถเข็นนะน่ารักมากเลยแล้วโหยดูขนมจีบเต็มเลย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
อ่า
ขอบคุณค่ะหูดู
มันอุ้ยอันนี้40 บาทนะ
ใช่
40 บาท
ได้ยังเยอะ หูต้องกินกับหอมเจียว
อุ้ยแล้วแบบ สีเด่นมากคุณแม่บอก
คุณแม่บอกร้อนร้อน
คุณแม่เตือนแล้วนะ
กินขนมจีบปากก็สวย
นี่เพราะอะไร
เพราะใช้ลิปฟินเวอร์จ้ะ
เออ ไป
ห่อนเป่าก่อนคุณแม่บอกอยู่ว่าห่อนห่อนเขินแห้ง
<laughs> ทำไมอ่ะ
ขนมจีบ
<laughs>
อายอายวะ
ทำไมอ่ะ
ขนมจีบ ไปมาถึงแล้วตัวบิดอยู่นี่
โทบิดอยู่คุณแม่บอกอีหยังวะ
ขนมจีบ อีหยังวะคุณแบบ
เออ คำเดียวเลย ไปจังไหน
เฮ้ยนุ่มมากลุง
โอ้โหดูดิ นี่คุณแม่ โอ้โหตักเอาอย่างนี้เลย
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะลูก คือแบบ มันนุ่มมันนุ่มแล้วมันหอมหมูก็นุ่มมาก
อันนี้คุณแม่ทำเองหมดเลยเหรอ
ทำเองค่ะ
โอ้ทำเองเลยเหรอ
จะมาขายที่นี่ทุกปีนะจ๊ะ
อ๋อมาขายที่งานนี้ทุกปี
แล้วก็งานวัดเขาจะไปทุกปี
อ๋อ นี่นะครับมาอุดหนุนคุณแม่ได้นะอยู่ที่งานแข่งเรือยาวนครสวรรค์ มีไส้อะไรบ้างนะครับ
มีหมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียวเนาะนี่
หมูอย่างเดียว
โอ้ยวันอะไรก็ซิมต่อ
เฮ้ยลุงอร่อยจริงลุง
<laughs>
กินแล้วร้อนอ่ะเด็ดมาก
เออ
อ๋อ หอนลืมเป่า
ห่อน <laughs>
คือมันจะห่อนอยู่ทางใน
เออ อุ้ยแต่เดินมาเด่นมากเลยรถเกิดคุณแม่
อู้
<laughs> ลวกปาก <laughs> เนี่ยเห็นไหมคุณแม่ นึ่งร้อนๆเลย เออ ห่อน <laughs> ปากเข้าสตองอยู่แล้ว
เป่าก่อน
อืม
อร่อยกินแล้วร้อนอร่อยคือแบบมันนุ่มนะมันหอม
อร่อยมากคุณแม่โอ้ยกินร้อนๆอร่อยมาก อืม
ทุกคนใครมางานนี่มากินได้นะคะเนี่ยให้ดู
อืม
มีเยอะมาก เนี่ยร้อนๆเลย คุณแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอร่อยมากใครมา
อร่อยอร่อย มาอุดหนุนได้นะอยู่ที่งานแข่งเรือยาวนครสวรรค์
งานมาอุดหนุนได้ ใช่นี่40 บาทได้โคตรเยอะ
ได้เยอะมาก
จริง
คุณแม่ทำเองเลยนะเนี่ย
ใช่กินแล้วร้อนอร่อยมากค่ะทุกคน
ไปวันอะไรก็กินต่อ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ